สวัสดีทุกท่าน พักผ่อนพักเที่ยง
โอ้ย ไอติมคือบ่มาขายบ่
กินน้ำมะพร้าว เบิ่งเบิ่งทางพุ่นโอ้เบิ่งหมอนั่นคือซองดีแท้ปะ
ซื้อไอติมใส่ตักใส่
ย่านน้ำเฮียเด้อนะยกย่านยศซองนะเฮ้ย
ขูดมะพร้าวสิว่าไหนจะตักใส่ไอติม้
โอ เนื้อมันนี่เละเฮ็ดเอาไปแช่เย็นนี่ เอาวุ้นใส่อะน้ำวุ้นใส่อะ โอ้อากาศร้อนๆกินน้ำมะพร้าวทุกคนเอ้ย
หวานบ่
แช่เย็นเนาะ
ยังไง
ฮะ
เย็นนะหวานอยู่ ของแท้แท้หวานเนี่ยเกือบบ่ หวานนี่บ่
เขาโออยู่นะ
โอ้ใช่ไหม
เพราะว่าเออ
อืม
เนาะ
อืมได้ได้ได้
ได้อยู่ผ่านอยู่เออแมน
นี่ครับ มะพร้าวยังนี่
น้ำแข็งเหรอ น้ำหอม
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหน่วยเขาเจ้าเอามะพร้าวลง
โอ้ยพอดีเลยอีกนี่
ใส่อู้
นี่นี่
เออเอาแม่เอาแม่
เอาเลยองเห็ด
เอานะจับมาเป็นหน่วยนะ
จัดไปจัดไปจัดไป
ครับครับครับ
บ่ได้กินมือนะ
ครับผมครับครับ บ่กินบ่เฮ้ย
บ่
เอาให้ยูทูบเบอร์เรา
อ๋อกินห้องผู้เดียวห้อง กินไม่ได้เนาะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแกะใกล้ๆ
เขาเอาอะไร
โทรศัพท์อีกเห็นว่าไก่โทรศัพท์
เอากินบ่ได้บ่
ยกยกหน่วยมาเลยได้บ่ได้บ่นี่
ได้แต่ว่า
ได้
อุ้ย
เจ้าต้องใส่น้ำแข็งอร่อยเลย
โอ้พอดีตักไอติมใส่อีก
เอาไปไปเท่เท่เนี่ยเพียรเท่ก็ได้เท่ก็ได้
จับจับแก้ว
อืมมา
โอ้พอดีอ่อนโอ้
โอ้หลายนี่น้ำมันล้นนี่นี่เลย เออเอา อือ พอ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 เต็มเลยโอ้ยังเหลืออีกเยอะเลย
แซ่บ
คุณนะเหลือเต็มลูก
ปานพ่อค้าเจ้าเห็ดเป็นเนาะ
อืมเห็ด โอ้โหสดชื่น แนวนี้แม่ เหตุงานไม่เมื่อ ตอนนี้ปรับพื้นที่อยู่นะครับปรับพื้นที่ดินอยู่ แอบน้ำแล้ว อิ่มน้ำแล้วเดี๋ยวไปดูอัปเดตงานก่อน ระหว่างกินน้ำมะพร้าวอิ่มแล้ว นี่เด้ออันนี้ยังโมหมดเด้อนี่เด้อ
บ้านบุย
หวานเลย น้ำยังโมหมด น้ำยังไม่หมด เดี๋ยวมาอัปเดตงานก่อนนะครับวันนี้ นะครับตกแต่งก็ เรียบร้อยเหลือเล็กน้อยเนาะ รดนงรดน้ำแล้วปรับพื้นที่แล้วนะครับ เหลือข้างหน้าล็อกหนึ่ง ข้างหน้าโน้นได้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหลือนิดนึงนะครับล็อกนี้ ก็เสร็จแล้วตรงนี้จะต่ำนะมันเป็นห้องน้ำ กับอีกนี่ครับ หลุม ส้วมเนาะ จะลงท่อบอกเลยนะครับนี่ ใช้ นี่ขุดหลุม เป็นไงทุกท่านนะทีมงานผมขุดเรียบร้อยแล้วนะท่อจะเอาลง หกท่อนะจะเป็นสองแถวแถวละสาม แล้วก็วันต่อมาก็ ก็ว่ากัน จะได้งาน จัดทำ เคลียร์พื้นที่เนาะแล้วก็จะได้เปิดน้ำตอนเย็นให้เขาเปิดน้ำแบบเนี้ยเปิดใส่แบบเนี้ย ให้ที่มันแน่นให้ดินมันแน่นให้มันยุบ เปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆกะว่าดินมันเซ็ตตัวแล้วมันแข็งแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเทพื้นนะครับเพราะว่าดินเราถมใหม่นะเราดินเราถมใหม่เราเทพื้นเลยไม่ได้นะครับ มันจะซุด มันจะเป็นโพรงนะครับเป็นโพรงข้างใน นะครับเราก็จะทำแบบนี้ นะหรือว่ามีท่านใดมีวิธีไหนนะที่ว่าดีกว่านี้นะ ลองแนะนำมันนะครับเพราะว่านี่คือดินเก่าเราก็จะเปิดน้ำใส่แบบนี้ทุกเย็น เปิดใส่แต่ละล็อกแต่ละล็อกแล้วก็แน่น ปล่อยมันแข็งมันแน่นแล้วเราก็ค่อยเอาไวเมนมาปูแล้วค่อยเทพื้น เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกเนาะ ดินถมใหม่นะ ปกติดินเขาทิ้งไว้เป็นปีนู่นกว่าเขาจะเทพื้นอะ แน่นเปี้ยเลย แต่เราแบบเอาแบบเร็วเอาแบบเร็วก็ใช้ขั้นตอนนี้แหละ นะครับเปิดน้ำ เปิดน้ำ ใส่น้ำให้มันเต็มให้มันแน่นอ่ะ เมื่อกี้ก็พากันไปกินน้ำมะพร้าว นะแก้แก้ ร้อนเนาะ พักกินโคกินข้าวพักน้ำมะพร้าว นี่แน่นเลย เป็นอะไรเนื้อมันดินิ่มอยู่บ่
นิ่มนิ่ม
นิ่มบ่ เบิ่งเพิ่นนี่พาพาว่าจะเจือเอ้า
จะมีเนื้อบ่มีตัวนี้ มันอ่อนมากเลยเลย
อือหือ
ฮะ
มีโอ้พอดี
พอดีเนาะ
อืมพอดีเอาซ่อนขูดเลย
ขูดเลยเอาเอาเอากินกินกิน
นี่น้ำนี่ยังบ่หมดเด้นี่ นี่ลูกนี่นี่ ของข่อยนี่ หรือสิเทแนวใดบัดนี้
เอาอีบุยบ่อน้ำมันนี่
เอาอยู่บ่น้ำนี่เฮ้ย นี่ยังเหลืออยู่เลยนี่เอานี่เอา ไปเทไป กินเนื้อมัน เบิ่งเนื้อมันมานี่
เราต้องล้างอาบวง
แต่นิ่มนิ่มนิ่มแค่ เอาบวงล้าง บวงหรือช้อน
หอน
นี่เนื้อกำลังดีเลย
แมน
กินขูดกิน ของหวาน เอาไว้ในกระพาน
เอาเลยบ่ ตัวนี้บ่อันนั้นปานใด
บัดมาของเขาแซ่บขนาดได้มะพร้าวได้อยู่หน้าเพิ่นบ่กินได้ อยู่หน้าเจ้าของได้ บ่ค่อยมีเวลากินเออเขาซื้อนี่ อ่ะโอ้แซ่บแซ่บเนาะของซื้อของขาย หน่วยละสิบผู้นี้
เจ็ดไป
โอ้ อยู่หน้าจนแก่จนโลนถิ่มโอ้บ่ได้ไปสนใจเลย แปลกเนาะคนเฮานี่เนาะ
แม่น
อยู่ใกล้
โอ้บ่มีเนื้อตัวนี้ยูทูบเบอร์เอ้ย
บ่มีเนาะนิดเดียวเนาะ
นิดเดียว
นิดนึงเองโอ้ยแทบจะเป็นแค่กะลาเลยตัวนี้
แมน
เอาเห็นบอกเขาว่าผมบ่อึดบ่อยาก
บ่แซ่บ บ่อึดบ่อยากคันมีเลยบ่อยากคันบ่มีเลยคือขนาด
แฮงอึดแฮงอยาก เห็นบอกเขาว่า
แม่นนะ
โบราณเขาว่า
เฮ้ยนะ
เดี๋ยวซิมอาช้อนมาซิมกันเฮ้ย
มันจะขายมันนะต้องไปล้างเอา
โอ้ยเอาตัวไม้นะ
บวงข่อยแล้วนี่มันบวงลาวเด้อ
เออเอาตัวไม้ของเราคน มัน บ่มีกันไหลลายมัน
แม่นนะเนาะเราคิดเองอะ ไม่ได้คนอื่นกินเอาเลย
ของหวาน นี่ของหวาน
ต้นนี้เขาตัดมาให้
บ่รู้
เขาจะมาเอามะพร้าวแก่บ่ไปเฮ็ดขนมบ่
แม่สองคนหั่นเด้ เขามาเลาะซื้อเขาสิเอาไปเฮ็ดแจก
อืม ต้นโตโตอ่อนมันตกน้ำ
แม่น
แบบบ่ตั้งใจก็เลยขาย
ขายไปเลย
อืม
เป็นวุ้น
อืม พอปีนี้พุ่นเด้
มาปีแล้วบ่
อืม
ยังบ่ลงอยู่หั่น
ยัง
มันขึ้นหาเด้อฮะ
ปีนเอาได้หั่นไหน
ปีนเอา
อืม
เบิ่งโยนอันใส่หัวเมีย
ฮะ
เบิ่งโยนใส่หัวเมียค่ะว่าจะน้อยถึงหัวเมียจะนอกก็มองว่ะ
เราเจตนาบ่
อยู่ อยู่สวนสระบางสวนเสด็จยา ผมเป็นสามสิบบาทไอติมเนี่ย
เออ
ไอติมมะพร้าวอะ
ปีนต้นนี้อีกแล้วบ่
ตีตัวนี้แล้ว
อืม
ปีนต้นไหนบัดนี้
ที่จริงอยาก ที่จริงอยากตัดลงหั่นแหละแต่ย่านมัน อันประคองบ่ไหวค่ะ
ปีนแล้วต้นนี้ยังอยู่ฮะ
เออไปเจ้าไปถ่ายเอายูทูบเบอร์แม่หนาเออ
ลุงเขาปีน พูด ต้นสูงๆหุ่นปีนเอา โอ้ เก่งเกิน
ปีนต้นได้เดี๋ยวนี้เราปีนต้นนี้เดี๋ยวมา
อืมต้นใหญ่ๆครับ ปีนต้นอย่างใหญ่เลย
เห็นอยู่แล้วสูงๆฮะ
เห็น
สู้มาแล้วนะ
ขอบคุณครับ
ไม่พ้นเลยนี่